โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีรับชุดไซตามะของแรกันจะเป็นอย่างไรแบบไหนไปดูกันเลย อันดับแรกเราไปกดที่หน้ากิจกรรม แล้วก็เราไปกดที่ประกาศ จากนั้นกดเข้าไป แล้วก็กดที่สามมันมี Path to Hero แล้วทำตามกิจกรรม สะสมโทเค็นให้เยอะแล้วก็เราไปแลกชุดกัน จากนั้นเรากดที่ร้านค้าฮีโร่ ตามใจท่านผู้ชมที่จะแลกอะไรเลยครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้บัตรสุ่ม อีโว กดที่หน้ากิจกรรมใหม่ กดเข้าไป จากนั้นเรากดที่หนึ่ง แล้วก็กดที่สาม ควิก เขาให้เลือกตอบคำถาม ตามใจท่านผู้ชมตอบคำถามเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ